ภาพรวมของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยของเราในวันนี้ค่อนข้างเป็นภาพที่สดใสค่ะ จากข้อมูลการส่งออกยานยนต์ของไทยที่สามารถจะครองอันดับต้นๆเอาไว้ได้ เราจะสามารถรักษาตำแหน่งนี้เอาไว้ได้อย่างไร อะไรเป็นจุดอ่อนที่เราจะต้องเร่งแก้ไข และการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จะก่อให้เกิดผลดีต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไทยอย่างไรบ้าง วันนี้นายกสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย คุณเพียงใจแก้วสุวรรณ จะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้ในช่วง AEC Guru ค่ะ
สำหรับปีที่ผ่านมานะฮะเรานับว่าเป็นปีทองของอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยทีเดียวเลยนะคะเพราะว่า เท่าที่ผ่านมา ห้าสิบ ปีอะไรเงี้ยนะฮะยอดการผลิตของเราเนี่ยยังไม่เคยทะลุถึง สองล้านคันเลยนะคะสำหรับปีที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราสามารถที่จะผ่าน ชัยชนะนะอันอันอันยิ่งใหญ่ให้ได้แล้วเรียบร้อยนะฮะเราผลิตได้ถึงสองล้านสี่แสนคันประมาณโดยประมาณนั้นนะคะ ยอดผลิตที่เราสามารถทำได้ถึงสองล้านสี่แสนคันนี้เนี่ย เป็นยอดที่เราผลิตเพื่อขายในประเทศนะคะหรือจำหน่ายในประเทศเนี่ยซะเมื่อปีที่แล้วนี่ก็สูงเลยทีเดียว ถึงล้านสี่แสนคันเลยทีเดียวนะคะกับอีกส่วนหนึ่งนะคะเราผลิตเนี่ยเราผลิตเพื่อ การส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งมันจะอยู่ที่ยอดประมาณสักหนึ่งล้านคันประมาณล้านเศษๆนิดๆนะคะค่ะทีนี้ปกติแล้วเนี่ยจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย ในอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยเนี่ยเราผลิตได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะจะเป็นในประเทศซะห้าสิบในต่างประเทศซะ อีกห้าสิบแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่มันออกมาได้มากกว่าคือในประเทศเนี่ยมากกว่าอาจจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งจากนโยบายของภาครัฐที่ได้มีการสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยก็คือนโยบายรถคันแรกเราคิดว่านะคะอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ในอันดับท็อปของอาเซียน ได้เลยนะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยได้พยายามที่จะ ตั้งศูนย์นะฮะ อาร์ แอนด์ ดี ขึ้นในประเทศไทยนะฮะ ขึ้นแล้วหลายๆบริษัทเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เทคโนโลยีที่จะต้อง transfer เข้ามาในประเทศไทยได้นะฮะเราถือว่าตรงนี้ก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่การผลิตรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยจะมีต่อจากนี้ไปได้ด้วยนะคะการผลิตเนี่ยรถยนต์เนี่ยเราจะเราเรามี target ของเราอยู่นะคะว่าในปี สองพันสิบเจ็ด ที่จะถึงข้างหน้านั้นเนี่ย เราจะผลิตได้ถึง สาม ล้านคันนะฮะการเจริญเติบโตของยอดการผลิตเหล่านี้เนี่ยแน่นอนมันจะต้องเกี่ยวพันมาถึงบุคลากรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนของเราเล็กๆนะฮะว่าเราจะ สามารถผลิตแรงงานของเราเนี่ยได้ทันกับกับการโตการเจริญเติบโตของการผลิตรถยนต์หรือเปล่านะฮะภาครัฐเองก็ให้ความสนใจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยพอสมควรขณะเดียวกันทาง พวกผู้ประกอบการในภาคเอกชนเองเราก็ตระหนักดีถึงเรื่องนี้เราก็ได้พยายามที่จะนำเสนอ แนวความคิดหรือว่า วิธีการนะคะที่ทำอย่างไรที่จะทำให้ แรงงานฝีมือซึ่งอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนของเราในอนาคตนี้เนี่ยให้มันกลายเป็นจุดแข็งของเราขึ้นมาได้ด้วย ถ้าจะถามถึงผลกระทบหรือผลดีผลเสียที่จะเกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่ AEC เกิดขึ้นแล้วในปี สองพันสิบห้า ที่จะถึงนั้นเนี่ยนะฮะดิฉันว่าสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นผลดีแน่นอนนะคะเพราะอะไรเพราะว่า ประเทศไทยอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเราอยู่ในอันดับหนึ่งของอาเซียนอยู่แล้วนะคะถ้าพูดถึง AEC นะฮะ ในส่วนของเรื่องเทรดตอนนี้เราได้ทำกันไปแล้วด้วยซ้ำไป คงจะได้ยิน เมื่อปี สองพันสิบ นะคะเรามี อาฟตา อาฟตา นั่นก็คือความร่วมมือในการสนับสนุนเรื่องทางด้านภาษีหรือทางด้านการค้าหรือเทรดนั่นเองณ สองพันสิบ เนี่ยอัตราภาษีเนี่ยเป็นศูนย์สำหรับประเทศในอาเซียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความได้เปรียบเสียเปรียบในแง่ของการแข่งขันทางการค้าเนี่ยตรงนั้นเนี่ย แทบว่าไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามถึงเรื่อง การค้าระหว่างกันเนี่ยนะฮะมันเป็นผลดีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วนะคะส่วนอย่างอื่นนะที่ AEC จะเกิดขึ้นเนี่ย มันน่าจะเป็นการเพิ่ม ในสัดส่วนของเรื่องการลงทุนนะฮะหรือในสัดส่วนของด้าน Service หรือบริการเนี่ยมากกว่านะฮะถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาเรื่อง productivity ให้เพิ่มขึ้นได้นั่นก็คือเราได้เปรียบด้วยซ้ำไปแผนในการที่จะพัฒนา productivity เพื่อที่จะให้ offset กันกับไอ้ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยมันคงไม่ยากจนเกินไปที่เราจะทำได้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีผลกระทบเข้ามาที่ประเทศไทยมากมากไหมเรียนว่าไม่ไม่น่ามีนะคะถ้าเราสามารถแก้จุดต่างๆที่เป็นจุดอ่อนของประเทศไทยได้ สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะคะภาครัฐให้ได้ให้การสนับสนุนด้วยดีมาตลอดนะเราจะเห็นได้จากการที่ภาครัฐเนี่ยได้กำหนดเรื่อง Product Champion นะฮะของประเทศเกิดขึ้นตั้งแต่ Pick Up หนึ่งตันนะฮะ ได้มีการสนับสนุนทางด้านภาษีนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นฐานการผลิตรถยนต์ Pick Up หนึ่งตันเนี่ยมานานแล้วนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะส่งออกไปได้ทั่วโลกด้วยซ้ำไปนะคะนโยบายของภาครัฐเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะโปรโมทเรื่องการผลิตรถยนต์อย่างเดียวแล้วเนี่ย ฉันคิดว่าในส่วนของพลังงานก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะพลังงานเองเนี่ย น่าจะต้องสอดคล้องกันกับนโยบายที่จะสนับสนุนนะฮะน่าจะต้องสอดคล้องกันกับทางด้านอุตสาหกรรมด้วยบางครั้งเองเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่านโยบายอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกันมากนักเท่าไหร่นะฮะอย่าอย่าลืมว่าเทคโนโลยีของยานยนต์เนี่ยมันไปไกลมากนะถ้านโยบายนโยบายของภาครัฐเนี่ยสามารถที่จะสนับสนุนให้สอดคล้องกันกับนโยบายของโลกในขณะเดียวกัน กระทรวงที่เกี่ยวข้องในประเทศเองเนี่ย ทำนโยบายให้สอดคล้องซึ่งกันและกันมันก็จะทำให้สนับสนุนอุตสาหกรรมนี้เนี่ยให้โตไปได้อย่างอย่างอะไรนะรวดเร็วแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรค
แม้ว่าไทยจะก้าวเข้าเป็นผู้ผลิตรถยนต์ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกในปีนี้ค่ะ แต่ตัวเลขที่เกิดขึ้นนั้นเป็นตัวเลขที่ไม่ยั่งยืนนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากนโยบายรถคันแรกค่ะ ซึ่งถ้าผู้ประกอบการอยากจะให้ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ยั่งยืน ก็จะต้องเร่งเครื่องการผลิตให้ได้ สาม ล้านคันต่อปีค่ะ นี่เป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือว่าอีก ห้า ปีข้างหน้า คงไม่ใช่เป้าหมายที่ไกลเกินเอื้อมนะคะ เพราะว่ารถยนต์อีโคคาร์กำลังได้รับความนิยมในตลาดค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามเรื่องอุตสาหกรรมผู้ผลิตไฟฟ้าค่ะ เป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้ผลิตไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และเช่นเคยวันนี้เราจะลากันด้วย AEC Tips เป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ AEC แล้วกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับตอนนี้ผู้บริโภคหลายๆคนในประเทศไทยก็คงจะเริ่มมีความสุขมากขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะซื้อรถยนต์ จากที่เป็นสัญชาติสวีเดนสัญชาติสแกนดิเนเวียที่ประกอบในอาเซียนได้ในราคาที่ถูกมากกว่าเมื่อเทียบกับรถยนต์จากยุโรปที่ประกอบในต่างประเทศนะครับเราพบว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเราคือฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดของอุตสาหกรรมยานยนต์ในภูมิภาคอาเซียนเลยนะครับในแต่ละปีประเทศไทยส่งออกรถยนต์ส่งออกยานยนต์ไปเนี่ยมูลค่าประมาณ หกหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับตลาดหลักของเราก็คือออสเตรเลียนะครับอินโดนีเซียญี่ปุ่นมาเลเซียแล้วก็ซาอุดิอาระเบียประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางของอาเซียนแล้วก็คงจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนต่อไปนะครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่า อุปสงค์ในประเทศไทยเราที่มีคนใช้รถยนต์เป็นจำนวนมาก ทุกคนอยากเข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย เรามีทรัพยากรบุคคลซึ่งพร้อมที่จะทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ เรามีภาค infrastructure หรือว่าสาธารณูปโภค ซึ่งเอื้ออำนวยให้เกิดฐานการผลิตยานยนต์ในประเทศไทยได้นะและที่สำคัญที่สุดก็คือบริษัทที่เป็นบริษัทแม่ของค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ในโลกเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมูลค่าการลงทุนที่เขาลงทุนไปแล้ว หรือว่าสต็อกที่เขาลงทุนไว้เนี่ยมันมีมูลค่าสูงมากซะจน หลาย ๆ ครั้งถึงแม้ประเทศไทยเราจะเจออุปสรรคนะครับ อย่างเช่นมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ก็ไม่ได้ทำให้บริษัทยานยนต์ ที่ลงทุนในประเทศไทยไปแล้ว อยากจะย้ายฐานการผลิตไปที่อื่นนะครับ แน่นอนในประเทศไทยเองหลาย ๆ ค่ายรถยนต์ก็ใช้เป็นที่ทำวิจัยแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะครบวงจรนะครับ ถ้าเราพัฒนาทรัพยากรบุคคลของคนไทยให้มีคุณภาพมากขึ้น และเราทำให้ เอส เอ็ม อี ของเรานะครับ ธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กที่ทำชิ้นส่วนยานยนต์เล็ก ๆ เข้าเป็นส่วนหนึ่งของฐานการผลิตขนาดใหญ่ในอาเซียนได้ เราก็สามารถที่จะการันตีได้แล้วละครับว่าฐานการผลิตยานยนต์ในอาเซียนไม่ได้ให้ประโยชน์แต่เฉพาะบริษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาลงทุนในอาเซียนเท่านั้น แต่ผู้ประกอบการรายย่อยของไทยก็เข้าเป็นส่วนหนึ่งของฐานการผลิตยานยนต์ในอาเซียนได้ด้วยครับ